ผลการปฏิบัติงานของสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลใน ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านโคกกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อประกันคุณภาพตามเกณฑ์ ไอ คิว เอ Award มีองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ บุคลากรทุกฝ่ายของโรงเรียนบ้านโคกกลาง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมกันกำหนดมาตรฐานการศึกษา ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประกาศค่าเป้าประสงค์ของหน่วยงาน วัตถุประสงค์การจัดตั้งสถานศึกษา และบริบทของสถานศึกษา มีการกำหนดเป้าประสงค์ด้านคุณภาพการศึกษาในระยะ สามถึงห้า ปี สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และความโดดเด่นเฉพาะของสถานศึกษา กำหนดและทบทวนเป้าหมายรายปี นำผลการประเมินคุณภาพภายในภายนอก และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง มาเป็นพื้นฐานการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จ และเป้าประสงค์ของสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนบ้านโคกกลางมีระบบการบริหารและการจัดการสถานศึกษา ด้วยรูปแบบ โอ เบค Smart Model สู่การออกแบบระบบการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา ซึ่งเป็นการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ตามเกณฑ์การประเมิน เพื่อรับรางวัล ไอ คิว เอ Award จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ให้บรรลุตามเป้าประสงค์ ครอบคลุมการจัดสรรทรัพยากรเพื่อสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพ จัดทำปฏิทินการขับเคลื่อนคุณภาพ เพื่อนำแผนปฏิบัติการประจำปี สู่การปฏิบัติ และนิเทศ กำกับติดตาม ตรวจสอบ ตลอดถึงให้ความช่วยเหลือ เพื่อปรับปรุงและพัฒนา โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งจัดทำรายงานความก้าวหน้า และผลการดำเนินงานเป็นระยะ ส่งผลให้เกิดความสำเร็จ และการพัฒนางานทุกระบบในสถานศึกษาอย่างมืออาชีพ มีความรับผิดชอบ มุ่งมั่นในการทำงาน และปฏิบัติงานอย่างมีความสุข ภายใต้การดำเนินงานด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ และหลักห้าร่วม ที่เกิดจากการเรียนรู้และพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในทุกกระบวนการดำเนินงาน มีระบบการสื่อสารภายในและภายนอกองค์กรอย่างมีคุณภาพ สร้างความตระหนัก และนำผู้ที่เกี่ยวข้อง ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา สู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ องค์ประกอบที่ สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนบ้านโคกกลางมีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านนวัตกรรม โดยการบริหารและจัดการสถานศึกษา ด้วยรูปแบบ โอ เบค Smart Model สู่สถานศึกษาที่เป็นเลิศ มีระบบและกลไกการประเมินคุณภาพภายในที่ใช้โรงเรียนเป็นฐาน ประเมินตนเองอย่างเป็นระบบ ใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา และกฎกระทรวงที่กำหนดไว้ เพื่อให้ได้สารสนเทศ และผลการประเมินตนเองที่ตรงตามสภาพจริง เชื่อถือได้ และนำสารสนเทศจากการประเมินวิธีการปฏิบัติที่ดี และการศึกษาแนวคิดเพิ่มเติม มาใช้ปรับปรุงพัฒนาระบบงานอย่างต่อเนื่อง และสื่อสารแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย โดยการมีส่วนร่วมของผู้ทรงคุณวุฒิ บุคลากรทุกฝ่าย และผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย จากผลการปฏิบัติงานที่ดีเยี่ยม โรงเรียนได้รับการรับรองมาตรฐานในการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษารอบ สี่ ได้แก่ การศึกษาประถมวัย การศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่ในระดับดีทุกมาตรฐาน และได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่น โรงเรียนขนาดกลาง จากสพท.ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์ประกอบที่ สี่ การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน ผู้เรียนมีทักษะในการอ่านการเขียน การสื่อสาร และการคำนวณ ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียน เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ และผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียน โอ เน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ร้องเพลงไทยลูกทุ่ง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เครื่องร่อนแบบเดินตาม และรองชนะเลิศอันดับสอง สืบสานครรลองท่องจำบทอาขยาน ในการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลผลงานบ้านสวนของผม ในการประกวดกิจกรรม การประกวดสื่อสร้างสรรค์ หัวข้อเรื่องดีๆที่บ้านฉัน จากกระทรวงวัฒนธรรม และรางวัลนักเรียนผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ ระดับชาติ จากสพท.
จากการดำเนินงานส่งผลให้ผู้บริหารและคุณครูได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับชาติ รางวัลครูผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติระดับชาติ โรงเรียนผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมระดับสาม โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ได้รับรางวัลโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ระดับดีมาก จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และได้รับรางวัลที่เป็นการรับรองคุณภาพการศึกษาจากสพท รางวัลการประกันคุณภาพ ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ และเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ด้วยนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา ในรูปแบบ โอ เบค Smart Model ซึ่งเป็นนวัตกรรมสร้างสรรค์องค์กรที่มีคุณภาพ สามารถกระตุ้นให้บุคลากร และผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมกันขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายใน ที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนส่งเสริมให้บุคลากรร่วมกันพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน โดยใช้กระบวนการสร้างสรรค์ชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบริหารจัดการคุณภาพทั้งในระดับรายบุคคล ระดับห้องเรียน และระดับโรงเรียน เพื่อสะท้อนการเกิดวัฒนธรรมคุณภาพ ทั้งในส่วนของคณะครู และองค์กรในภาพรวมอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารจัดการ กำหนดบทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบงาน มีคู่มือและแนวทางการปฏิบัติงานตามระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง เชื่อถือได้ เป็นปัจจุบัน พร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการป้องกันและรักษาความปลอดภัยของระบบ และได้รับความร่วมมือในการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา จากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ในการส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานที่กล่าวมาแล้ว ครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านโคกกลาง มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาที่เป็นเลิศ ด้วยนวัตกรรมการบริหารและจัดการสถานศึกษา ในรูปแบบ โอ เบค Smart Model ผ่านกระบวนการ พี ดี ซี เอ และหลักห้าร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา ร่วมประเมิน และร่วมชื่นชม ในการสร้างโอกาสทางการศึกษา สร้างศรัทธาความเชื่อมั่น สร้างสิ่งแวดล้อมพร้อมบริการ และสร้างงานเพื่อสร้างคน เพื่อสร้างผู้บริหารที่มีคุณภาพ ครูมีคุณภาพ นักเรียนมีคุณภาพ และโรงเรียนมีคุณภาพให้กับชุมชนและสังคมต่อไป
มันกตัญญู